สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาขยายพันธุ์ต้น เงินเต็มบ้านนะครับเพื่อนๆอันนี้คืออโกนิมาต้นเงินเต็มบ้านนะครับเพื่อนๆครับเป็นไม้มงคลนะครับ ตามชื่อเขาเลยครับถ้าปลูกแล้วเชื่อว่านะครับ เงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับสำหรับ ผู้ปลูกนะครับ นี่ครับเงินเต็มบ้านมาดูลักษณะเขาก่อนนะครับ เพื่อน เงินเต็มบ้านนะครับ ใบเขานะครับ หน้าใบเขาจะเป็นสีเขียวมนๆนะครับ ออก เกือบเกือบเทานะครับเพื่อนครับเป็นแบบนี้ครับ หลังใบครับเพื่อนจะเป็นสีเขียว นะครับ เขียวเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ข้างหลังใบจะเข้มกว่าหน้าใบนะครับ นี่ครับเป็นอโกนิมาชนิดหนึ่งครับ เป็นไม้มงคลนะครับเพื่อนครับ การขยายพันธุ์ก็จะมีอยู่ นะครับ ก็คือ การแยกหน่อเพื่อนนี่ นะครับ เวลาเขาต้นเขาเกต เต็มที่เนี่ยนะครับเขาจะมีหน่อเนี่ยเขาแยกหน่อนี่ครับหน่อเขาแทงออกมาแล้วเราสามารถแยกหน่อตรงนี้ไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้ครับเมื่อนี้ อันนี้คือหน่อของต้นใหม่นะครับ หรือใครจะใช้วิธีชำ กิ่งก็ได้ครับปักชำกิ่งลงดินนะนี่เพื่อนๆครับ ตรงนี้ครับนี่คือกิ่ง ของเงินเต็มบ้านนะครับนี่ อันนี้คือต้นนี้นี่ ปลูกได้ประมาณนะครับ ปีกว่าแล้วมันก็ยาวขนาดนี้ครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีปักชำกิ่งลงดินนะโดยใช้กิ่ง นี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ครับเพื่อน นะครับ ตัดแล้วก็ไปชำแล้วนี้น่าจะได้ประมาณ4ท่อนนะครับน่าจะได้ประมาณ4ต้นครับเพื่อน พอชำแล้วมันก็จะ แตกรากแล้วก็ ออก นะครับหน่อออกต้นใหม่ตามคอตามกิ่งนี้ก็เหมือนอโกนิมาที่เราขยายพันธุ์ทั่วไปครับ อันนี้เป็นอโกนิมา ชนิดหนึ่งนะครับ เงินเต็มบ้านนะครับเพื่อนโอเคครับ เดี๋ยวเราไป ขยายพันธุ์กันเลยนะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ผมก็ได้ตัดต้นเงินเต็มบ้านมาแล้วนะครับเพื่อนนี่ครับ
ไปครับ
นี่ผมตัดออกมา1กิ่งครับ เดี๋ยวปักชำนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมก็ตัดมาเป็นท่อนยาวแล้วอันนี้จะแบ่งได้ ประมาณ3ท่อนครับเพื่อนตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ปักชำกันเลยครับ1ท่อน นี่ครับ นี่ได้ประมาณต้นนี้ได้ประมาณ3ท่อนครับ นี่ครับ โอเคก็ต้นนี้1ท่อนครับโอเคครับก็ ปักชำลงดินได้ปกติครับ เพราะว่าอโกนิมาเนี่ยมันขยายพันธุ์ง่ายเพื่อน เขาเนี่ยจะแตก รากตามข้อเนี่ยครับเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับ ปลูกได้เลยครับ ใบเขาก็ไม่เหี่ยวนะครับ เวลาเราปลูกลงดินแบบเนี้ย เขาก็จะสร้างรากเองนะครับก็ใบข้างล่างก็จะเหี่ยวแค่ใบ2ใบครับให้แตกยอดใหม่ ตรงนี้นะครับก็จะแตก รากข้างล่างออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็แตกหน่อแตกต้นอ่อนบริเวณข้อตาแถวนี้ครับ แต่ข้อสำคัญเราอย่า นะครับ ปักชำกลับด้านนั่นเองครับต้องจำไม่ได้ว่าด้านไหนคือด้านหัวด้านท้ายนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ต้นนี้ผมตัดมานี่ นะครับ สามารถ ปักชำได้สี่ต้นเลยวันนี้ครับง่ายๆครับ ปักชำ เห็นไหมครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ การปักชำ เงินเต็มบ้านนะครับ โกนิมานะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ปักชำเสร็จแล้วก็รดน้ำไปนี่ครับเพื่อน รดน้ำวันละครั้งนะครับ นี่ครับรดน้ำให้ดินมันเซ็ตตัวนะครับ กับต้นนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับแค่นี้ครับ การขยายพันธุ์โกนิมานะครับ เงินเต็มบ้านง่ายมากครับเพื่อนๆใครมี ต้นเงินเต็มบ้านที่บ้านก็ขยายพันธุ์นะครับ ไม้มงคลครับ แค่นี้ครับ ง่ายมากๆครับเพื่อนๆครับ